สวัสดีค่ะ พี่เกษตรนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่เกษตรพาเพื่อนๆมา กำลังจะนำวัวนะคะไป ปล่อยลงลวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้าน บ้านนอกเรานะคะ ชีวิตบ้านนอกชีวิตของคน เลี้ยงวัวนะคะเพื่อนๆก็จะแบบนี้ตอนนี้ก็แห้งแล้งมากๆ ก็จะมาพี่เกษตรก็มาเก็บ ใบขี้เหล็กเพื่อไปแกงนะคะ ไปแกงเป็นอาหาร มื้อเย็นนะคะ ก็เก็บหอย หอยกาบแล้วก็หอยขมหอยเชอรี่ ไปไว้ทำอาหารด้วยนะคะ เราก็จะนอกจากปลูกผักแล้วเราก็จะ หาหอยหาปลาเนาะ อันนี้ก็จะมีปลาปลาด้วยนะคะ นี่หอยหอยที่ที่หานะคะนี่อันนี้หอยขมหรือหอย จูบอันนี้ก็จะมีปลานะคะ เดี๋ยวจะไปทำปลา ปลาเค็มปลาตากแดดไว้ เดี๋ยวไปใส่เกลือ ก็จะได้ใบขี้เหล็ก ก็เป็นการหาอยู่หากินนะคะของชาวบ้าน โดยการใช้ชีวิตแบบบ้านๆเนาะ